ก็จำได้แหละจำได้ในทุกๆปี แต่ว่าช่วงจังหวะมันอาจจะช้าไปหน่อย ก็ birthday ทุกๆปี ปีนี้น่าจะเป็นปีที่6แล้วมั้ง
มีรูปหนูอยู่ในไอจีเขาทุกปีค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ birthday กันมา
ถ้าขาดปีใดปีหนึ่งไปไม่ได้เลย
คงแปลก
มัน
เออถ้าไม่มีเราทวงไหม
ก็คงแปลกใจนิดนึง ว่าแบบเอ๊ะ
ผมคงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะ มันจำไปแล้ว มันอยู่ใน memory ของเราไปทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยมันแทบจะเป็นกล้ามเนื้อที่มันทำเองโดยอัตโนมัติของตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ต้องทวง
ลงเขาหน้าสดต้องมีอนุมัติก่อนไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ โห
ไม่ครับ
โห หนูเห็นหนูยังช็อกเลยรูปนั้นหนูแบบ
ใช่สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
พูดกับเขาสิ
สวยอยู่แล้ว ผมพูดมาหลายปีมาก ใช่ใช่ พูดไม่เก่งแต่รักหัวใจเสิร์ฟจิ้นเหรอครับ
วันเกิดมุกดาที่ผ่านมาคุณเข้มเขาก็อวยพรซะ
อ๋อ
ใช่
Happy birthday my friend
ใช่ใช่ใช่แต่ไมค์ไม่หายแล้วนะวันนี้ไม่มีไมค์ใครหายนะฮะ ใช่ก็ birthday ครับก็ birthday ซึ่งวันนั้นเราค่อนข้างยุ่งเพราะว่าไปรับบริจาคเพื่อส่งไปให้กับ พี่น้องกับพวกพี่ก้องอะไรเงี้ยครับ ก็เกือบ ก็จำได้แหละจำได้ในทุกๆปี แต่ว่าช่วงจังหวะมันอาจจะช้าไปหน่อย ก็ birthday ทุกๆปี ปีนี้น่าจะเป็นปีที่6แล้วมั้ง
อืมมีรูปหนูอยู่ในไอจีเขาทุกปีค่ะ
ที่ birthday กันมา
อืม
รูปก็จะหน้าสดขึ้นเรื่อยๆ
นับใน IG ผม น่าจะมุกน่าจะเยอะที่สุดแหละ ใน IG ผมอะจริง
ไอจีหนูก็เหมือนกัน <laughs> มีแต่รูปเขาเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ถ้าขาดปีใดปีหนึ่งไปไม่ได้เลย
คงแปลก
ๆมัน
เออถ้าไม่มีเราทวงไหม
ก็คงแปลกใจนิดนึง ว่าแบบเอ๊ะเป็นไร
ผมคงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะ <laughs> นึกออกไหมว่าเฮ้ยมันเราคือบ้านอะเราในวันสำคัญเนี่ย จริงๆช่วงเวลามันพิเศษหมดแล้วครับพอมันเป็นวันสำคัญเราก็รู้สึกว่าเรามันจำไปแล้วมันอยู่ใน memory ของเราไปทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยมันแทบจะเป็นกล้ามเนื้อที่มันทำเองโดยอัตโนมัติของตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ต้องทวง
ลงเขาหน้าสดต้องมีอนุมัติก่อนไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ โห
ไม่
โห หนูเห็นหนูยังช็อกเลยรูปนั้นหนูแบบโหเข้ม
ผมชอบ ผมชอบ
มันหน้าสดแบบขอบตาดำปากแห้งคือแบบเข้ม
ใช่แต่ผมชอบคือผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไม่มั่นใจในเรื่องของหน้าสด
ฉันมั่นใจไม่งั้นฉันจะหน้าสดไปทำไม
ใช่นั่นแหละ นี่ไงก็เลยเอาความมั่นใจตรงเนี้ยมาลงให้ทุกคนได้ดู
ไม่ใช่
ใช่ป่าวะ
คือมันก็เนี่ยวันนั้นอะถือกล้องอย่างนี้เลยแล้วก็กึก หนูยังจำช็อตได้เลย
ผมถ่ายสิงโตพ่นน้ำอยู่ผมถ่ายสิงโตอยู่แล้วผมก็มุกก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมผมยืนอยู่ขั้นบันไดไม่ได้เตี้ยไม่ได้เตี้ยผมอยู่ขั้นบันไดที่สูงกว่าแล้วก็ถ่ายแล้วผมก็มองมาแล้วผมก็สะกิดแล้วกดถ่ายพอดี
เออเตี้ย
อ่า
ซึ่งก็เป็นรูปเดียวที่
ใช้ได้
นี่แหละวันเกิด นี่คือรูปวันเกิด
no filter เลย
ไม่เราจะผมไม่ค่อยฟิลเตอร์อยู่แล้ว
เออ
เออนั่นแหละ
ใช่ผมก็เออได้เอาอันนี้
แสดงว่าเรารอดนะรอดอ่ะขนาดแบบว่าหน้าสด no filter ยังรอด
สวยอยู่แล้ว
อ่า
ใช่สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
พูดกับเขาสิ
สวยอยู่แล้ว ผมพูดมาหลายปีมาก ผมชมคำว่าสวยเนี่ยแบบหลายปีมากๆแล้วสวยสวยสวย
หนูโอเคหนูแค่ตกใจ แวบแรกหนูว่าเฮ้ยมันเอารูปนี้จริงๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพอคิดแล้ววันนั้นอะ
แล้วผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ารูปผมที่อยู่ในโทรศัพท์มุกอะ
ไอ้รูปไม่ดีมันจะออกมาทั้งหมด
เป็นแบบไหน
ปกติหนูจะเก็บไว้เพราะหนูรักษาภาพลักษณ์
เดี๋ยว ไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันละ
ล้อเล่นหนูก็ลงรูปดีๆทั้งนั้นแหละ
รูปผมไม่ดีตรงไหน
ก็รูปแบบนอนอยู่ในกองอ้าปากอะไรย้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นอนในกองนอนในกอง
เอาเป็นพระเอกบ้านๆไง
ไม่ลงรูปนั้นจะไม่ลง
กอดหมอนอย่างเงี้ย ฉันมีหมดพี่แพนก็อยู่ ค่ะ
โอเค
ก็เป็นค่ะก็เป็นแบบนี้ตลอด
ความ6 ปีมันเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เราหมายถึงว่าความเป็นเพื่อน6 ปีมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นแบบนี้เลยครับ
ก็
<laughs> อ๋อ เอารายละเอียด ใช่รายละเอียดขอโทษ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 
เดี๋ยวพี่เขา
ผมฟ้องพี่เขานะว่าพี่ขโมยไมค์เขามา ผมจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่า
ไม่ต้องพูดชื่อสื่อ
พี่ โอเค
เรามองหน้ากันก็พอ
โอเคโอเค
เอ็ม
ไม่รู้ว่าตอนนี้หาเจอหรือยังนะวันนี้ไม่มาด้วย
เจอแล้ว
ความสนิทก็
ก็แต่
แทบจะไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับในเรื่องของถ้าแค่หายไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะจะรู้แล้วว่าน่าจะเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็จะแบบตามกันตลอดว่าเอ๊ะวันนี้โอเคช่วงนี้โอเคไหมเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม จริงๆเราเป็นการใส่ใจกันเงียบๆนะคะ
ใช่ใช่
คือเราอ่ะจะไม่ใช่คนที่อยู่ดีๆมาคุยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีกลิ่นอะไรแปลกๆเรา ไม่
หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่เวลามันจะมีคนสนิทกันอะเวลามันจะมีความพฤติกรรมที่เปลี่ยนเราก็จะ ไลน์ไปหาพี่หนิงแล้วพี่หนิง
ใช่
พี่เข้มมันเป็นอะไร
ก็น่าจะโอเคกว่า
ไม่ใช่ มันเราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเป็นห่วงของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราจะผ่านเป็นวงกลมจนเดี๋ยวสักพักจนเราจะไปถึงเขาเองว่าแบบเป็นไร แล้วก็แบบนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ผม เป็นคนที่อธิบายไม่เก่ง และเป็นคนที่พูดตรงมากแล้วก็เวลาที่ เราเกิดอะไรในภาวะร่างกายเราพยายามเลี่ยงหลายๆอย่างที่เราไม่อยากปะทะ กับความรู้สึกของคนอื่นเพราะบางทีเราพูดไปโดยที่เราไม่ทันได้คิดอะไรเงี้ยเราไม่ใช่ไม่ทันได้คิดช้าหรือคิดแบบว่าเอ้ยคำนี้มันควรที่เป็นคำอื่นที่มันดูดีกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็จะลองปรึกษาว่าเอ้ยอันนี้มันเราทำถูกไหมอะไรเงี้ยบางทีก็จะถ้าเกิดว่าอยู่กับมุกมุกก็จะให้คำปรึกษาที่ดีกว่ามีรายละเอียดในการตอบที่ดีกว่าผมเยอะ ใช่ใช่บางทีเราจะพูดโดยที่ เราเป็นคนแบบนี้มาแบบนานแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้อง อยู่กับมุกเราไม่ต้องระวัง
เป็นตัวของตัวเองได้
ใช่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  พูดไม่เก่งแต่รักหัวใจเสิร์ฟจิ้นเหรอครับ พี่เสิร์ฟจิ้นเหรอครับ ไม่เคยทะเลาะครับเพราะว่าผมไม่เคยชนะอยู่แล้ว
หนูไม่เคยทะเลาะกับเข้ม
จริงๆอุ๊ย อย่าเสี่ยงถ้ามันจะเสี่ยงเราต้องออกมาจากตรงนั้น ใช่ใช่ไม่เคยทะเลาะครับไม่เคยทะเลาะ
เราลดการปะทะเนาะเราไม่ได้เอาความปะทะ
ลด ใช่ใช่ใช่ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
แสดงที่บอกไม่เสี่ยงแสดงว่าต้องเคยผ่านวิกฤต มันต้องมีการผ่านวิกฤตตรงนั้นก่อนไหมเออ
ไม่มี
คือเราคุยกันตรงมาก
ใช่ครับคุยแบบ
แบบเวลาถึงเวลาถ้าคุยจริงๆอ่ะ ก็คุยซีเรียสเลยอ่ะจะไม่
ใช่ใช่
ถามว่าเล่นไหมเราก็จะตอบกลับแบบแรงแรงไม่ได้แรงอย่างนั้นนะคะแรงแบบ
คือตรง
ความจริงมาตรฐานคือแบบความเป็นจริงคืออันนี้คุณต้องเข้าใจนะ
อืมอืมอืม ใช่เพราะว่าผมอ่ะ พูด ความจริงได้อย่างเดียว mindset คือแบบอ๋อมันต้องพูดเรื่องจริงทั้งหมดอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่มันแบบ ไม่เข้าใจอ่ะลองอธิบายให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
แสดงว่ามิตรภาพของเรามันอยู่กับการพูดเปิดใจทั้งหมดพูดความจริงทั้งหมด
ใช่ค่ะเหมือนเวลา อ่ะ ช่วงหนึ่งเขาอาจจะอยู่ในมูดหนึ่งถึงเวลาเราก็แค่ได้แค่เตือนเขาพูดกับเขาว่ามันเป็นอย่างนี้นะแบบนี้นะ
ใช่ใช่ เมื่อไหร่ที่ผมติดหรือ
ทำไมถึงคิดอย่างนี้
introvert จับ มันจะเป็นเรื่องลำบากใจสำหรับคนรอบข้างแหละเพราะว่าผมจะไม่ค่อยเอาอะไรผมจะแบบปิดปิดตัวเองไปเลยอะไรเงี้ย
มันก็จะมีแบบช่วงนั่งนั่งคุย
แบบ ใช่ใช่
จับเข่าคุย
อะไร จับเข่าคุย
ใช่ใช่ใช่อย่างการทำงานหลายๆอย่างที่เราแบบ
ก็จะแมนแมน
เอ้ยเนี่ยคือตัวเราแต่มุกจะเข้าใจแต่ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจแล้วกลัวกลัวก็คือ save ให้กันอะว่า เฮ้ยอันนี้มันเราทำด้วยกันได้แต่ข้างนอกเราทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกแค่แบบลองปรับดูไหมอะไรเงี้ย
ใช่พวกรู้สึกว่ามิตรภาพของเรามันคือการเป็นห่วงกันและกันดีกว่า
ป้องกันให้กัน
ใช
พ่อสนิทกันมากพอแบบพูดกันตรงๆทุกเรื่องอะไรเงี้ยเคยมีแบบ เสียน้ำตาให้กันบ้างไหมคะ
ไม่เคยแต่อาจจะรู้สึกจุก
อุ้ย อุ้ย มาแล้วความในใจความในใจ
ก็นั่นแหละผมอ่ะ
หนูไม่รู้นะว่าเขาจะจุกหรือเปล่าแต่หนูรู้สึกว่าบางอย่างที่หนูพูดหนูก็เป็นคนที่ตรง
ผมเป็นคนแบบ อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องตรง หนูก็เลือกที่จะพูดตรงๆเพื่อให้คุณต้อง รู้อะ
รู้สึก
อืมอืมอืม
โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
แต่มันคือความจริงครับมันคือความจริงเรา คือเวลาเรางอแงเราก็จะแบบไม่เรามันคือสิ่งที่เราอยากได้ยินอ่ะคือหลายๆสิ่งที่เราไปอยู่ในพื้นที่ที่ คนอวยก็จะอวยเยอะคนที่แบบพยายามบอกแต่ว่ามันไม่ได้ตรงกับความรู้สึกเราซึ่งคำตอบเหมือนกันนั่นแหละแต่เราก็จะเลือกฟังในสิ่งที่มัน มันตรงกับจริตเราหรือความรู้สึกความต้องการของเราจริงๆ ซึ่งผมสามารถบอกผมตรงๆได้ บอกตรงๆได้ แต่มันก็จะมีน้อยด้วยความเกรงใจของหลายๆ คนก็จะไม่กล้าบอกเราตรงๆ กลัวว่าเราจะไม่เหมือนเดิมกับเขากลัวว่าเราจะเป็นแบบนู้นแบบนี้ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทั้งพี่หนิงทั้งมุกทั้งเพื่อนเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดกันที่อยู่กันได้ เพราะการแบบเตือนกันตรงๆ ว่าตอนเนี้ยเริ่มเข้าภาวะที่ ไม่น่ารักแล้วนะ จะไม่น่ารักแล้วนะ ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปอะไรเงี้ย
เหมือนเขาเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนในชีวิตที่ถ้าเขาพูดปุ๊บเราพร้อมที่จะแบบว่าเชื่อเราก็แบบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ถือว่าเป็น เป็น safe
ต้องเหตุผล
เออ
จะซึ่งเขากองมาแล้ว
อืม
เขากองมาแล้ว
ก็คือเป็น safe zone ให้กันได้ดีเลย
กองมาแล้วใช่
ใช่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 ครับใช่ คือก่อนหน้านี้เราเหมือนแบบ พอเข้มเป็นคนที่ต้องดูแบบแข็งแรงตลอดอะ
อืมอืม
โดยที่แบบไม่รู้ความรู้สึกตัวเองอะ
อ่าอ่า
ดูแข็งแรงเนี่ยอะไรก็ทำได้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 โดยที่ไม่รู้ว่าได้จริงๆไหมอะไรเงี้ย ก็อยู่ด้วยกันก็จะแบบเราก็จะอ่อนแอได้
อืม
ถ้าสมมติว่าต่างคนต่างมีแฟนเราจะห่วงเขาในด้านนี้ตรงนี้ตรงไหนบ้าง
อ่อนแอ ถ้าของมุกเองอะผมว่าเขาดูของตัวเองมาดีแล้วแหละก่อนที่จะเป็นแฟนกับใคร ส่วนของเรา เราก็ต้องกองของเราดีแล้วแหละการห่วงมันก็เลยแบบ
ไม่มี
ไม่มี
อืม
ไม่มีถ้าคุณเลือกแล้วมันก็คือดีที่สุดสำหรับคุณแล้วอะไรเงี้ย
เขาเคยพามาหาบ้างไหมหรืออะไรเงี้ย
เข้าเลยเอ้ย
ไม่เคยไม่เคย
อะไรนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะทุกคน
ใจเย็นๆนะคะทุกคน
ไม่เคยไม่เคย
ก็ถือว่าเป็น safe zone เป็นเพื่อน
เป็น safe zone เป็น safe zone
สนิทเป็น safe zone ที่ดีต่อกัน
ใช่ใช่คือพอเรามันมีหลายมิตินะในเรื่องงานในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายมิติ แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะนั้นเราเจอกับ มุมมองไหนมากกว่าแต่ก็จะคุยกันเรื่องนั้นได้ดี
เหมือนเราทิ้งตัวใส่กันได้
ใช่ใช่ใช่ทิ้งตัวใส่กันได้ส่วนใหญ่ผม <laughs> ส่วนใหญ่ผม ส่วนใหญ่ผม
ใช่ค่ะ
อ่ะถูกไหมถ้าอยากรู้ว่าเออถ้าทุกวันเนี้ยความนิยามความเป็นเข้มมุกอะสำหรับคืออะไรสำหรับเราสองคน
มิตรภาพที่ดี ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ซึ่งเรา มันเป็นคนในบ้านไปแล้วอะ
คือมัน ใช
นึกออกไห่มเป็นคนแบบในบ้านไปแล้วซึ่งบางทีเราก็อาจจะมองข้ามเพราะความสนิทเราอาจ
อืม
อืม
จะมองไม่เห็น ในบางอารมณ์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชิดเรามากๆแต่เมื่อไหร่ที่เราแบบอ่อนแอเราจะเห็นเขาอยู่เสมออะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่
อืม
มันเลยแบบให้คำนิยามได้ยากเพราะเราก็อยู่กันแบบนี้มาแบบนานแล้ว ไม่หายแล้วครับแค่มุกไม่หายไปจากกันหรอก
เนาะซีรีส์กลับมาแฟนๆก็ยังฟินยังจิ้นกับเข้มมุกได้อยู่เหมือนเดิม
ความเป็นเข้มมุกอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเจอเราในรูปแบบใหม่
อืม
เราอาจจะไม่ได้มากันหวานเจี๊ยบเราอาจจะมา กันในแนวแบบ
งาน ที่ดุดัน
อ่า เออมาอีกแนวหนึ่งเป็นเคมีใหม่ๆจะไม่ได้มาแบบหวานเจี๊ยบจะเป็นความน่ารักในอีกแบบหนึ่งแทน อาจจะแข็งๆใส่กันหน่อยใด
อ่ะอยากให้พี่เข้มพาดหัวพี่หน่อย ข่าววันเนี้ย พี่ต้องพาดยังไง พี่ต้องพาดอะไรบ้าง
ๆพาดีๆนะ
หัวไม้หายหาเจอแล้วใช่ไหมครับ เช้าโชว์สำนักงานใหญ่สำนักข่าว
ตัวย่อ
ขโมยอักษรย่อ
ดอเด็กดอเด็กดอเด็ก
อักษรย่อดอเด็ก ขโมยไมค์ ของอีกสำนักข่าว เกือบมีการจิกหัวตบ
จิกหัวไม่จริง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ